สวัสดีครับทุกท่านก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากขอเชิญทุกท่านกดสมัครสมาชิกช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญและสมบัติ ที่น่าสนใจในอนาคตวันนี้เรามีเรื่องราวของเหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่สร้างขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบสอง ปีแห่งรัชกาลที่ เก้า เหรียญนี้ไม่ได้เป็นเพียงเหรียญเงินที่เราเคยใช้จ่ายแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์และความทรงจำของประเทศไทยสำหรับผู้ชมวัย ห้าสิบห้า หกสิบห้า ปีเหรียญนี้อาจเตือนความทรงจำถึงช่วงเวลาที่ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุขและคุณค่าในอดีตทุกเหรียญที่เคยผ่าน หานอมือเราในสมัยนั้นมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลัง ตั้งแต่การซื้อของที่ตลาดนัดจ่ายค่าโดยสารรถเมล์ไปจนถึงการเก็บเป็นเงินออมเล็กๆในกระปุกเหรียญเหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีขนาดและรูปแบบที่คุ้นเคยแต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือการออกแบบพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองรัชกาลที่ เก้า ด้านหน้าเหรียญเป็นภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านพร้อมสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองและความมั่นคงของชาติในช่วงเวลานั้นเหรียญนี้ไม่ได้ผลิตจำนวนมากเหมือนเหรียญห้าบาททั่วไปทำให้กลายเป็นเหรียญที่นักสะสมให้ความสนใจอย่างมากเรื่องราวของเหรียญและความ ทรงจำในอดีตหลายคนอาจไม่ทันจำว่าเหรียญห้าบาทเคยเป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรทั้งการซื้อของชำจ่ายค่าโทรศัพท์สาธารณะหรือแม้แต่ใช้เป็นเงินทอนในร้านค้าเล็กๆทุกครั้งที่หยิบเหรียญเหล่านี้ขึ้นมาจากกระเป๋าเรากำลังถือชิ้นส่วนแห่งอดีตไว้ในมือนอกจากนี้เหรียญนี้ยังสะท้อนถึงความภาคภูมิใจและความรักในพระมหากษัตริย์ของคนไทยในยุคนั้นรัชกาลที่เก้าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดของไทยทรงทุ่มเทเพื่อประชาชนและพัฒนาประเทศเหรียญห้าบาทรุ่นพิเศษนี้จึงไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นเครื่องเตือนใจไทย เป็นความรักและความผูกพันระหว่างพระองค์และประชาชนการสะสมเหรียญและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถือเป็นเหรียญรุ่นพิเศษ ที่นักสะสมให้ความสนใจการสะสมเหรียญไม่ได้หมายถึงเพียงการเก็บเงินแต่ยังเป็นการเก็บประวัติศาสตร์ในมือของเรานักสะสมบางคนอาจเริ่มจากเหรียญเล็กๆเช่นเหรียญหนึ่งบาท หรือเหรียญห้าบาทรุ่นพิเศษเหล่านี้เพื่อสร้างคอลเลกชันที่มีคุณค่าและเรื่องราวการเก็บรักษาเหรียญ ในสภาพที่ดีเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งหากเหรียญไม่ขีดข่วนไม่มีรอยบุบหรือไม่ถูกความชื้นทำลายมูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นตัด หามกาลเวลาเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์สามารถเป็นสมบัติ ที่นักสะสมยินดีจ่ายราคาสูงชีวิต และความทรงจำในช่วงเวลานั้นลองย้อนกลับไปสู่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ช่วงเวลานั้นประเทศไทยกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่ายมีตลาดนัดเล็กๆตามตรอกซอกซอยรถโดยสารยังเป็นสื่อกลางสำคัญในการเดินทางเหรียญห้าบาทรุ่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของทุกคนตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่หลายคนที่อายุ ห้าสิบห้า หกสิบห้า ปีอาจจำได้ถึงความรู้สึกเมื่อได้รับเหรียญนี้ครั้งแรกมันไม่ใช่แค่เหรียญแต่เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้เรื่องการใช้เงินการออม และความมีระเบียบวินัยการเก็บเหรียญเล็กๆในกระปุกหรือเก็บไว้ ในลิ้นชักเป็นเรื่องที่เด็กสมัยนั้นทำกันจนเป็นนิสัยคุณค่าของเหรียญในตลาดสะสมปัจจุบันแม้ว่าปัจจุบันเหรียญห้าบาท จะไม่ได้ใช้มากนักในชีวิตประจำวันแต่สำหรับนักสะสม และผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์เหรียญรุ่นพิเศษนี้กลับมีคุณค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากนักสะสมหลายคนยอมจ่ายราคาสูงเพื่อได้เหรียญเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันราคาของเหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตลาดสะสมขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญความหายากและความสนใจของนักสะสมเหรียญในสภาพใหม่เอี่ยมสามารถมีมูลค่า ห้าหลายร้อยบาทหรือมากกว่านั้นหากมีจำนวนจำกัดและอยู่ในสภาพสมบูรณ์นักสะสม จะยิ่งให้ความสนใจวิธีการตรวจสอบ และเก็บรักษาเหรียญสำหรับผู้ที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในบ้านการตรวจสอบสภาพเหรียญเป็นสิ่งสำคัญควรมองหาออยขีดข่วนรอยบุบหรือรอยคราบต่างๆการเก็บเหรียญในซองพลาสติกหรืออัลบั้มเหรียญเฉพาะจะช่วยป้องกันความเสียหาย และรักษามูลค่าได้อย่างดีนอกจากนี้การจัดเรียงเหรียญตามปีที่ผลิตและรุ่นพิเศษ จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของคอลเลกชันทั้งหมดได้ง่ายขึ้นและสามารถติดตามมูลค่าของเหรียญแต่ละรุ่นได้อย่างแม่นยำการสะสมเห ระยะเป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขและเชื่อมโยงอดีตหลายครั้งที่ผู้สูงอายุพบเหรียญรุ่นพิเศษ พวกเขาจะระลึกถึงความทรงจำในวัยเด็กความสุขเล็กๆในชีวิตประจำวันและช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเติบโตการถือเหรียญนี้ในมือไม่ใช่เพียงการถือเงินแต่เป็นการถือเรื่องราวและความทรงจำ ที่ไม่มีวันลบเลือนสำหรับผู้ชมวัย ห้าสิบห้า หกสิบห้า ปีเหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อาจเตือน ให้คุณนึกถึงตลาดนัดที่เคยไปเด็กๆที่เคยเล่นกับเหรียญหรือช่วงเวลาที่ใช้เงินจ่ายค่ารถเมล์เหรียญนี้เป็นสะพานเชื่อมอดีตเข้ากับปัจจุบันโอกาสในการลงทุนและการเป็นสมบัติ ที่สะสมนอกจากคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความทรงจำแล้วเหรียญรุ่นพิเศษ ยังเป็นโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจนักลงทุนและนักสะสมหลายคนมองว่าเหรียญรุ่นนี้สามารถเพิ่มมูลค่าได้ตามกาลเวลาโดยเฉพาะเหรียญที่อยู่ในสภาพดีและมีความหายากนักสะสมบางคนสามารถเปลี่ยนเหรียญเหล่านี้เป็นเงินก้อนเล็กๆหรือใช้เป็นของขวัญที่มีคุณค่าให้กับลูกหลานเหรียญรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นเงินแต่เป็นสมบัติที่ถ่ายทอดเรื่องราวและคุณค่าทางใจการค้นหาเหรียญในบ้านหลายครั้งที่เหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถูกเก็บลืมไว้ ในกระปุกเหรียญลิ้นชักเก่าหรือแม้แอ ตกกระเป๋าเงินเก่าการตรวจสอบเหรียญเก่าเหล่านี้อาจทำให้คุณประหลาดใจพบว่าคุณถือสมบัติที่มีคุณค่าอยู่ในมือไม่จำเป็นต้องเดินทางไปหาตลาดนักสะสมเฉพาะทางคุณสามารถเริ่มต้นจากบ้านของคุณเองสำรวจกระปุกเหรียญเก่าลองถามญาติหรือเพื่อนว่ามีเหรียญรุ่นนี้หรือไม่คุณอาจพบว่ามีเหรียญที่หายากและมีคุณค่าอยู่แล้วเรื่องราวของรัชกาลที่เก้าและความสำคัญของเหรียญรัชกาลที่เก้าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประเทศไทยทรงเป็นที่รักและเคารพของประชาชนอย่างสูงเหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด จึงเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความเคารพต่อพระองค์ท่านการถือเหรียญนี้ในมือไม่เพียงแต่เป็นการสะสมเงิน แต่ยังเป็นการรักษาความทรงจำเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และช่วงเวลาที่ประเทศไทยเติบโตและพัฒนาสรุป และโฆษณามูลค่าเหรียญสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในสภาพดีสามารถมีมูลค่าประมาณ สองศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ บาทหรือมากกว่าขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญและความสนใจของนักสะสมเหรียญนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเงิน แต่เป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์ และความทรงจำดังนั้นหากคุณพบเหรียญนี้ในบ้านอย่าเพิ่งทิ้งหรือใช้จ่ายเป็นเงินทั่วไป เพราะคุณอาจกำลังถือสอ มบัติที่มีคุณค่าและเต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งอดีต ก่อนจากกันผมอยากให้ทุกท่านอย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเหรียญและสมบัติที่น่าสนใจในอนาคต และสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญลองเริ่มจากเหรียญรุ่นพิเศษ เช่นเหรียญห้าบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนี้ไม่ใช่แค่เหรียญเงินแต่เป็นความทรงจำความภาคภูมิใจ และโอกาสทางการลงทุนที่น่าสนใจขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้า